มาอยู่ที่วัดห้วยบง อำเภอพร้าวครับ ตอนนี้
อากาศร่มเย็นมากเลยค่ะวันนี้
บรรยากาศเงียบมาก
ไม่มีคนสักคน
พามาเที่ยวที่อำเภอพร้าวครับ โอ้ เห็นในเพจ เห็นใน YouTube ช่องอื่นๆ ที่เขาทำดูสวยงามดี วันนี้ก็เลยแวะมา เป็นวัดสไตล์แบบจีนนะ
แบบไทยจีน
บรรยากาศเงียบเงียบ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบริเวณรอบวัดดีกว่าเนาะ บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้ เงียบกริบเลย บ่มีใผสักคนเลยนะครับ ตุ๊เจ้าสักตนก็บ่หันเลยเนาะ วิหารเปิ้นงามเนอะเนาะ เนี่ยครับ ผมเขามานั่งอยู่สวนป่าดอกเนี่ย
คน
ดูไปก็วิวสวยดีเนาะ
สวย วิวอยู่ข้างล่างนู่น
เอ้ย ทำไมเงียบจังเลย ปุ้นมีบนปุ้นแหมติ่งนะ เอาปะ เดี๋ยวเฮาปาแอ่วบริเวณรอบข้างนี่ปะน้องปะ งามดีครับ วิหารสไตล์จีนนะ ปะ พาท่านผู้ชมมาดู วัดห้วยบง อำเภอพร้าวเนาะ โอ้ย เงียบกริบจังเลยครับ เนี่ย ขี่รถเข้ามาไม่เจอใครสักคนเลย
ค่ะ ไปชมวิว เข้าไปชมได้อยู่
โอ้ นี่ มีพระพุทธรูปเยอะแยะเลยเนี่ย บรรยากาศเงียบครับ เอาเดินออกไปทางหน้าปะ วัดห้วยบง วัดห้วยบง ก็ไปเจอในเพจนั่นแหละ ในเพจใน Google นั่นแหละ ไปค้นหาคำว่าสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอพร้าวนะ ก็มาเจอวัดห้วยบงนะ บรรยากาศมันเงียบมากเลยครับเนี่ย นกเนาะ ในนี้มีอะไรอ่ะ เงียบพิลึกเลย เอาน้องมาดูนี่เหรอ ไอ้เจอประวัติความเป็นมาของวัดเนี่ย วัดสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2470 แล้วเนี่ย โอ้โห เอาป้าเดินไปข้างในนี่ทำไมไม่มีใครเลยเนี่ย หลวงพี่หลวงพ่ออยู่ไหนหมดครับเนี่ย ดูบรรยากาศด้านใน มีพระพุทธรูปอยู่ครับเนี่ย
มาแล้วเธอติดต่อได้ที่ 081
มีฆ้องมีกลองอยู่นะครับ
บัวแม่บ้าน อ๋อ นี่เหรอ
เอ้าปะ มีด้านล่างอีกครับ เราเข้าถูกที่ไหมเนี่ย
ถูกแล้ว นี่แหละ
<laughs>
ถูกอยู่
นี่แหละที่เห็นในเพจเนาะ
ถูกอยู่ นี่เหรอ
ก็มาตาม GPS แหละครับ มา ตาม GPS โอ้ยเราเข้าไม่ถูกที่แล้ว
โอ้ นี่รู้ว่างามขนาดด้านหน้าเปิ้นอ่ะ
GPS โอ้เนี่ยครับ
เนี่ย เดินไปถ่ายปะงามขนาด
พวกผมน่าจะเข้าผิดที่ผิดทางนะครับเพราะว่า GPS มันชี้ให้มาทางนี้เนาะน้องเนาะ
น่ะเดินไปดูด้านหน้าได้ปะ
เนี่ยครับบรรยากาศ หลวงพี่หลวงพ่อไม่มีเลย
อุโมงค์
สไตล์วัดจีนนะครับอุ้ยสิงโต
อุโมงค์สะเดาะเคราะห์สำหรับผู้หญิง
มีอุโมงค์สะเดาะเคราะห์ด้วยนะ พามารีวิวมาชมนะครับ
อ๋อ นี่สามารถเข้าไปได้นี่เนาะเลื่อน
อ่ะนี่ อุ้ยดูในนี้สวย ครับ น่าจะเข้าผิดที่ครับ นี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเนี่ย
นี่เหรอขึ้นไปได้อยู่เลื่อนว่ะ เป็นว่ะ
อ๋อครับสามารถขึ้นไปได้นะครับ
นี่เราทำ
แต่มันไม่มีคนมาเที่ยวเนาะ
อันนี้สะเดาะเคราะห์สำหรับผู้ชาย ไปดู
ครับ เอาลงไปข้างล่างแล้วถ่ายขึ้นมาบ้านหนูปะ
เดี๋ยวก่อนดูสะเดาะเคราะห์ผู้ชายก่อน
ด้านล่างมีอะไรนะเหมือนกับร้านขายของเลยเนาะโอ้หลวงพี่เป็นอยู่ด้านล่างนะครับ
ลงไปดูปะ ไหน
โน่นโน่น
อ๋อ
เข้ามาผิดที่ผิดทางเสร็จแล้วเรา
มาหาร
<laughs> เข้ามาจากด้านข้างนะครับ มันทำให้มุมภาพไม่สวยเลยนะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างขึ้นมาใหม่อีกที งามเนาะ ก็เดินมาจากด้านหลังอะครับ อะไรก็ดูเป็นด้านหลังไปหมดเลย เขามีบันไดขึ้นด้านข้างด้วย
โอ้สวยขนาด
เนี่ยครับถ้าหันกลับมาจะเป็นแบบนี้เนอะ สวยไหม
สวย
สิงโตใหญ่ขนาดเลยเนาะ เอาปะ เดินลงไปข้างล่างหนู เอาพามาชมครับเนี่ยพามาเยี่ยมมาชม เพิ่งเคยมาครั้งแรกเด้อ
โอ้ด้านนี้ก็สวยขนาดสีมันนะเด้อ ไอ้น้องแพนกล้องนะสวยขนาด สีมันอะ
สวยครับสวยครับแต่ต้องเดินไปข้างล่างแล้วเดินขึ้นมาครับทำไม
คนละสี
GPS มันชี้ให้เรามาทางโน้นอ่ะ
เออ
นะเชื่อ GPS เยอะนะครับเนี่ย มุมภาพมันกลับกันหมดเลยอ่ะนะครับ ผมก็ว่าขึ้นมาไม่เจอใครสักคน <laughs> เราเข้ามาจากด้านข้างเอาโห เอามา
เราต้องเดินไป
คือเวลาเราไปไหนเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ เลอะเทอะ จริงไหมหนู
ใช่แล้ว ก็เธอไปหมดเลย
เวลาไปไหนครั้งแรกนะครับประมาณนี้เลยเลอะเทอะ ถามว่าผมเดินมาทำไม จะเดินย้อนกลับไปให้ดูนะครับเพราะว่าเราเดินเข้าจากด้านข้างนะครับ มุมภาพมันมั่วไปหมดเลยนะครับ เดินย้อนสอน เป็นศิลปะการสร้างแบบไทยจีนผสมกันเนาะ นะครับ วัดห้วยบง อำเภอพร้าวครับ สวยงามมากเอาก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะ
โอ้มีอยู่เหรอ
เห็นไหม เขาก็มาจากด้านบนนะครับ
เขาจะมาจากด้านบน
เขาก็มาจากด้านบนเหมือนกันแสดงว่า GPS มันมั่วนะครับ
GPS จริงเขาไปมั่ว
เอามาท่านผู้ชมครับ
หรือว่ามีคนมีอยู่
คือเวลาผมพูดเนี่ยมันจะติดภาษาเหนือติดสำเนียงแบบภาคเหนือเยอะมากนะครับ ก็หวังว่า คงฟังรู้เรื่องบ้างนะครับ
เฮ้ยนกมันติดกับดัก มันออกมาได้มันติดกับดัก
สาวน้อยมันชวนคุยอะครับเวลาผมจะบรรยายอะไรผมลืมหมดเลยนะ
นะ
<laughs> เนี่ยมาดูวิหารด้านหน้าครับ
ใช่แล้ว
ดูวิหารด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับวัดห้วยบงเนาะ
อันนี้คือด้านหน้า
คือปิดหมดเลยปิดหมดเลยไม่สามารถเข้าได้ เข้าได้หรือไม่
ไม่ได้
เอาปะลองไปดูสิครับ ผมจะรีวิวทุกซอกทุกมุมนะ
ปิด ประแจล็อก
ปิดเหรอ ใส่กุญแจ
ไปช่วยนกก่อนปะ
โอ้
น่ะมันปิดอ่ะ
นะครับ
สองตัวปิด
เอาปะเดินย้อนกลับไปหนู
ปะ
เดินย้อนกลับไปนะครับเอามาเริ่มต้นทางนี้ใหม่มา
นกติดกันดัก
ครับย้อนกลับไปให้ ท่านผู้ชมได้ดูความสวยงามทางด้านหน้าวัดนะครับ
เมื่อกี้เดินลง
แล้วเราขึ้นไปแล้วเราจะขึ้นไปด้านบนอีกทีที่เราเอาขึ้นรถขึ้นไปเมื่อกี้เนาะ
จะถ่ายให้ดู ใช่ละ
นะครับ
ยังไง
ดูจากมุมนี้บ้างนะ ดูจากมุมภาพที่ถูกต้องนะครับ มานี้ สวยงามเนาะ สวยงามครับสวยงาม
อ๋อที่จริงเขาต้องเข้ามาทางนี้
GPS ครับมาตาม GPS ครับ
มาข้างหลังเราอะ
ผมไปค้นหาวัด ห้วยบงจากในเพจมานะครับพิมพ์ว่า รวมสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอพร้าวนะครับ ไปเดินขึ้นไปเดินให้ท่านผู้ชมดูจากมุมนี้เอามดแดง กัดเท้าอีก
สาวน้อยร้อน
สวยงามเลยเนาะ ดูจากมุมนี้ไปสวยงามครับเมื่อกี้เห็นนักท่องเที่ยวอยู่2คนอะ
ไปไหนแล้วไม่รู้
ถูกต้องต้องเดินจากทางนี้เชื่อว่าคนมาครั้งแรกก็ต้องประมาณผมเนี่ยแหละ
นั่นแหละ นักท่องเที่ยว
ครับนู่นมีนักท่องเที่ยวอยู่
เจอละ
2-3 คนนะครับ ผมว่าใครที่มาครั้งแรกก็ต้องโดนแบบผมเนี่ยแหละเพราะว่า
โอ้โห
GPS นำมานะครับ
นำมาไปเลย
อ่าฮะ
อุ้ยนกติดกับดักอีกละ หลายตัวเลย
มาดูทางนี้นี่สาวน้อยมารีวิวทางนี้มีอะไร
บ่อปลาหนอง
เห็นไหม บ่อปลา ใช่บ่อปลาเหรอ ไม่น่าจะใช่นะครับ
ไม่รู้
สวยครับสวย วิหารบิดแบบจีนนะ เขาว่านิกายเต๋านะ ป่ะขึ้นไปหนู ขึ้นไปที่เดิมจ้ะ
ให้สาวน้อยนำกัน ไม่นำกับเซลฟี่ก่อน โอ้ไม่เห็นเลยร้อน
คือไม่รู้จะบรรยายอะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
ใช่แล้ว
ประวัติเขาก็มีให้อ่านนะครับแต่ไม่อ่านครับ พาชม <laughs> เนี่ยหนูสวยจังเลยเนี่ยดูจากมุมนี้ไปอ่ะ
สวย สาวน้อยร้อน
ขึ้นบันไดมาจากด้านข้างเราก็จะเจอบันไดแบบนี้นะครับ อันนี้คือมุมภาพที่ถูกต้องแล้วเนาะ
อุ้ยมันตายแล้ว
โอ้ หนู สวยจังเลยดูจากมุมนี้ไปหนู
ใช่ไหม เดี๋ยวจะถ่ายรูป
จะไปไหนก่อนดีจะไปหลังนี้ จะไปหลังนี้หลังนี้หรือหลังไหนก่อน
แล้วแต่ หลังไหนกันก็ได้
หลังไหนก่อนก็ได้เนาะ
เอาขวา ชอบทางขวามากกว่ามันสวย
ชอบทางขวาก่อนเนาะ
เพราะมันสวย
ไปนำสิสาวน้อย นำ
สวยนะเลย
<laughs>
แล้ว
เดินย้อนสอนก็เสียเวลาไปหลายนาทีแล้วหนู
แล้วลงมันจะเดินลงมาตังเท้าได้เหรอ
ใช่ GPS มันนี่ เอ้า อันนี้อะไรหนูมาดูนี่ดิ
ที่หมอโค้ง
หงอคงเหรอ
ใช่แล้วกับเจ้าแม่ กวนอิมจ้ะ
ครับนี่
ไปถ่ายใกล้
หงอคง มา ฮะถ่ายจากมุมนี้ขึ้นไปสวยเลยครับ
เนี่ยอันนี้ก็สวย
เราไปศาลาหลังแรกนู่นก่อนปะ ไป
ร้อน
เดี๋ยวก็เดินวนกลับมาเนาะ สิงโตใหญ่ขนาดเลย
สีใหญ่
อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ไป ทางโน้นต่อ
ไม่รู้ภาษาไทยมีเหรอ
มาทางนี้ครับ โอ้เขาเปิดให้เข้าอยู่แต่เราเข้าผิดด้านนะครับเมื่อกี้ ไปบอกว่าวัดไม่เปิด
เพราะมีน้ำเต้าด้วย น้ำเต้าหวานอ่ะ แล้วใหญ่
น้ำเต้าปูปลา
ใช่ละ
<laughs>
ไม่ใช่น้ำเต้าของนางจีนอ่ะ
เอาป่ะ ขึ้นไปสิ
ร้อน
สวยงามเหมือนกับวัดนั่นเลยอ่ะ วัดหมื่นเมตตาคุณารามเลยเนาะ
อะไร
บรรยากาศไม่ค่อยมีหมอกควันดูอะไรก็สวยนะครับ
โอ้มีพระพุทธรูป
ตรงนี้มีอะไร มีพระพรหมหรือเปล่า
น่ารักอ่ะ
ตรงนี้มีพระพรหมครับ ฝนตกแล้วเนาะ เอามาดูทุกซอกทุกมุมครับ ตามมาตามมา ตรงนั้นมีเสาอะไรอีกนั่นเราขับรถมาทางเสานั่นแหละ
ปิดเบาๆอ่ะ
เอามา ตามมาทุกท่านตามมาทุกท่าน แล้วก็เดินย้อนกลับอีกที อ้อมทางนี้เนาะ ขึ้นไปดู เขาเรียกว่าเสาอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยตรงนี้
ของจีน
หรือออกด้านข้างได้ก็ไม่รู้ปะ
ปิดเบาๆอ่ะมันเข้าอยู่
นะครับ โอ้โห ว้าว โถงวิหารกว้างขนาดนะครับ เสียงก้องกังวานเลยหนู นี่ครับ มีพระพุทธรูปหลายองค์เลยนะครับ ผมพามาดูความสวยงามของวัดห้วยบงนะครับ ไม่ได้มาเล่าประวัติอะไรเลยนะครับ เขามีชื่อบอกนะครับ พระโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม ตรงนี้ก็เป็นพระสังกัจจายนะครับ สังกัจจายเนาะ นี่ก็เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตร หลายองค์เลยนะครับ พระโพธิสัตว์พระหลวงปู่เฮ่งเจีย พระพุทธนาคปกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นศิลปะการสร้างแบบไทยจีนผสมกันนะฮะ โถงวิหารกว้างครับ ตรงนี้น่าจะออกด้านข้างได้นะครับ ไม่น่าจะเดินอ้อมแล้วนะ เดี๋ยวลองไปดูครับ งงไหมงงไหมหลงทิศไหม พระมหาวิหารจีน พระศรีอริยเมตไตร นี่ครับ นี่ครับ ตรงบริเวณรอบข้างก็ยังมีรูปปั้นต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ก็มีพระอีกหนึ่งองค์นะครับ เอาไป พารีวิวให้ทั่ว เสียงก้องกังวานเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าเขาไม่ให้เข้านะไอ้หนู นอกตรงนี้ได้หนู หนู ไอ้หนูไม่สนโลกแล้วครับ ไอ้หนูหูตึง <laughs> มันออกตรงนี้ได้ ไปที่เสาอ่ะ ได้นะครับบรรยากาศภายในวิหารประมาณนี้นะครับ มาเลย ไม่ต้องอ้อมละ เนี่ยครับ เมื่อกี้เราขับรถมาจากทางนี้ แล้วมาเจอประตูตรงนี้อ่ะปิด ไอ้หนูโวยวาย เขาไม่ให้เข้าเขาไม่ให้เข้า หนูบอกเขาไม่ให้เข้าประตูปิด โอ้โห เสาอะไร
นั่นไงจื้อป่ะน่ะ
เสาอะไร มาดูมาดู
ถ้าชอบฟ้าอีกอะ ชื่อ
นะครับดูตรงด้านหน้าก่อนเนาะ เยอะนะครับวัด เมื่อกี้เรา เข้ามาทางนี้ แล้วขี่รถขึ้นไปโน่นละบนพระธาตุโน่นละเนาะ <laughs> เป็นวิธีการเดินที่อ้อมโลกนะครับ นี่
พระแม่ดิน
สวยนะครับ แต่ท้องฟ้าเริ่มมืด มืดฟ้ามัวดินมาอีกละ ดูด้านหลังดูด้านหลัง
รู้แล้วมันชื่อหยัง พระพ่อฟ้า
นะครับ
พระแม่
พระ พ่อฟ้าพระแม่ดินนะครับตรงนี้ คือสถานที่มันค่อนข้างกว้างขวางและใหญ่โตนะครับ บางทีต้องสลับเลนกล้องไปมาไปมานะฮะ
Amazing Thailand เลยไอ้
ฮะ เนี่ยครับ
Amazing Thailand
ประมาณนี้นะครับ คือเราไม่เคยมานะครับ มาเห็นครั้งแรกก็โห ยิ่งใหญ่อลังการนะ มาตรงนี้บ้างมีอะไร
ให้ชมวิว
ที่ชมวิว
ชมวิว
เนาะ
ระวังแตนด้วยแตน
โอ้ยมีแตนด้วยนะครับ <laughs>
บนหัวมิ้นท์อะ แตนหรือว่ามิ้นท์ไม่รู้ตัวเหลืองๆเล็กๆสวย
โอ้ยวิวตรงนี้สวยเนาะ สวยครับสวย
ที่ชมวิว
เป็นระเบียงกว้างเลยนะสาวน้อยเนาะ
ใช่ละ ไปดู
รีวิวทุกซอกทุกหลืบนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อ
ใส่ถุงเท้ามาซะด้วย
ผมก็เพิ่งเคยมานะครับเห็น ในเพจนะครับเห็นว่าสวยดี วันนี้ก็เลย ขับรถมาดูของจริงดูนะครับ
วนนะวนแล้วค่ะไปออกนั่นละ
พอละไม่วนละปะ
ออกนั่นละเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปดอกก่อน
โอเคครับเดี๋ยวลงไปทางโน้นเราไปศาลาถัดไปต่อนะครับเอาปะเดี๋ยวเดินไปดูทางนี้ต่อครับ เดินดูทั่วๆนะ มาแล้วนะครับต้องเดินดูทั่วๆ บรรยากาศก็เห็นวิวทิวทัศน์ชัดเจนแล้วนะครับ ไม่มีหมอกควันแล้ว เอานะครับต้องเดินลงอีก <laughs> ต้องเดินลงอีก กระโดดข้ามมาได้กันนี่ ก็ชมวิวไปครับชมวิวไป ระหว่างทาง นี่ ดูซอกไหนมุมไหนก็สวยงามครับ เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูน่นก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปที่บนพระธาตุนะ นี่ก็น้ำเต้าใหญ่ยังเลย นี่โรงเรียนห้วยบงนะฮะอยู่ติดกันเลย อันไหนที่ว่าที่น้องว่ามันมีที่สะเดาะเคราะห์อะ
วน
บนนั่นนะ เริ่มจากตรงนี้เลยมา พาดูตรงนี้ครับเดี๋ยวจะ พาขึ้นไปดูพระธาตุด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เดินย้อนสอน <sighs> วัดสไตล์จีนก็จะประมาณเนี้ยเนาะมีรูปปั้นหงอคง เนี่ยเนาะเจ้าพ่อเฮ่งเจียอะไรประมาณนี้ มีรูปปั้นสิงโต ตรงนี้เราเข้าไปดูหรือยังยังเนาะ นี่เดินผ่านเมื่อกี้แล้วครับ เอามาตรงนี้ต่อ เอา เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ล็อก ล็อก
ล็อกครับจบเกม ดูผ่านกระจก
มันต้องล็อก
เอาโฟกัสโฟกัสเดี๋ยว กล้องเล่นโฟกัส สิ่งที่อยู่ใกล้ๆก่อน นี่ครับ บรรยากาศภายในกระจก นะ ล็อกครับ จบข่าว <sighs> งามเนาะดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็สวย เอามาดูทางนี้ต่อมา ดูให้ครบๆก่อนปะ ก่อนจะขึ้นไป
อันนี้อุโมงค์สำหรับผู้ชาย
อ๋อนี่อุโมงค์สะเดาะเคราะห์สำหรับผู้ชายเมื่อตึก
อันนี้ผู้หญิง
ตรงนั้นผู้หญิงเนาะ ก็เหมือนกันครับ แล้วน้องเข้าหรือยังล่ะ
ยัง
ก็เราไม่ได้มีข้อจะเข้าทำไม เอาหมดละเนาะ
เอาละ
หมดละหมดละ
เราออกมานี่นะ
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปทางปุ้นไปดูบริเวณรอบข้างแล้วก็ขึ้นไปดูพระธาตุกันเนาะน้องเนาะ ออกมาที่เดิม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนละ ก็มีนักท่องเที่ยวบนมาอยู่ครับเนี่ย คันเดียวพอกับเราเลย เมื่อกี้เราเดินจากตรงนี้แหละครับเข้าไป นึกว่าภายในวัดไม่มีอะไรครับเดินออกไปข้างนอกนะโห เยอะเลย นี่มีอะไร พระสังกัจจายจีนมหาลาภ ประตูส่วนใหญ่ล็อกนะครับ ตรงนี้ไม่ล็อกเนาะ แกะสลักจากหินแล้วเนาะ งามดีครับเนี่ย ใครอ่านภาษาจีนออกก็คอมเมนต์ได้ครับ เราอ่านไม่ออก <laughs> ไปเดี๋ยวขึ้นไปบน พระธาตุนน พระธาตุนนมี อะไรดีๆน่าสนใจเดี๋ยวลองไปดู พระพิฆเนศครับตรงนี้ เอาละครับขึ้นมาถึงด้านบนพระเจดีย์พระธาตุเรียบร้อยแล้วนะ อุ้ยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกละ สวยงามนะครับสูงใหญ่เนาะ ตรงบริเวณนี้ น่าจะเป็นวิหารอีกละ วิหารหรือโบสถ์ เอาไปอ่านชื่อดูครับ สิงโต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิงโตสไตล์จีนแหล้วเนาะ เนี่ยครับ สวยเนี่ยผมว่า เนาะ ศิลปะการสร้างแบบไทยจีนนะเนาะ ดูบรรยากาศรอบข้างดีกว่า มองลงไปก็สวย ตรงนี้เป็นสระน้ำครับเนี่ย เอ้า มองลงไปสวยจังเลยเนาะ โอ้ นี่ครับ เห็นวิวชัดเจนเลยที่อำเภอพร้าว วัดห้วยบงนะฮะ แล้วคงไม่มีอะไรแล้วนะ ไป มาดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะ ก่อนจบคลิป <sighs> บรรยากาศร่มเย็นแท้นะครับนี่ สระน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลย <sighs> วัดก็ดูมีความสวยงามดีนะครับ แต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยเนาะ ดูวิวสวยงามครับ ชัดเจนมากเลยวันนี้ <sighs> ตรงนั้นมีถนนลงเนี่ยเนาะ อ้อมลงได้นะ เอาละครับ สำหรับคลิปวัดห้วยบง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็ผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดินชมรอบวัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ